คลิปนี้มีความลามกสูงนิดนึงโปรดใช้สมองในการรับชมด้วยรักนะจุ๊บจุ๊บ
คามินทีวี Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Common EXP Channel นะคะวันนี้ P Channel นะคะวันนี้มาทำ DIY กระป๋องนะคะ กระป๋องกระทะนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการทอดดอกกระดาษนะคะตอนนี้เราต้องมีเราแค่มีอุปกรณ์แค่สามอย่างนี้เราต้องเทียนนะคะต้องปรุงแรกก็ต้องมีไฟเทียนแล้วก็กระป๋องเบียร์นะคะตัดตรงอันตูดมันให้ตัดออกมาแล้วแต่จะเอากระป๋องมาเลยนะคะต่อมาเราต้องจุดไฟก่อนนะคะ นี่ลง ได้เทียนที่จุดไฟแล้วนะคะต่อมาก็เอากระทะวางไว้ ก็เอาเทียนเข้าไปนะคะอย่าให้มันดับอีกมันไม่ได้ ได้แล้วนะคะต่อมาเราต้องมีน้ำอะไรก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปตักน้ำแป๊บนะปวดมาแล้วนะคะโอ้ ขอไปย้ายถิ่นก่อนแป๊บ เราก็ได้ที่แล้วนะคะ บัตร ได้ที่แบบนี้แล้วเราก็ต้อง โอ้ลืม ได้แล้วนะคะต่อไปก็จุดกาไฟ แล้วนะคะแล้วก็วางนี้ ลงมา ได้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้ เดี๋ยวค่อยดูนะคะนี่ นี่นะคะดูนะคะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ เราต้องมีที่จับด้วยนะคะ ไม่ใช่จะดูว่ามันร้อนหรือไม่ร้อน ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วเราก็ต้อง มีที่คน เอากิ่งไม้อะไรก็ได้นะคะน้ำอะไรก็ได้แล้วแต่ เลือกเลยนะคะแล้วก็คนน้ำเดือด เนาะ ไฟก็ยังลุกอยู่เนาะ นี่ เป็นฟองแล้วทุกคนอยากเห็น นี่นะคะเป็นฟองแล้ว เป็นฟองแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ฟองแล้วนะคะ เราต่อไปแล้วก็เอาดอกไม้อะไรก็ได้นะคะนี่ ดอกนี้นะคะ
เย้ในที่สุด
ลงไปในเลย
เหลือ
อยากให้ทุกคนเห็น
มันขาดแล้ว เรียบร้อย
นี่นะคะ
เฮ้ยโอเค ฮานามาดาเร็วๆ
นี่นะคะได้ กำลังเดือดๆเลย เดี๋ยวเราไปพลิกกัน ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะคนมันให้เข้ากัน เราจะต่อไฟมาแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เย็นแล้วน้อยแล้ว นี่นะคะ วางไว้